ครับสวัสดีครับจูเนียร์สร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ตัวยากำจัดแมลงที่ ทำขึ้นแบบง่ายๆนะครับก็ คลิปก่อนหน้านั้นก็ทำไว้นะครับวันนี้ก็จะมาฉีด ตัวที่เป็น ยากำจัดแมลงนะครับ ก็เราจะไปฉีดต้น ถั่วฝักยาวเพราะว่ามีเพลี้ยตัวดำๆเล็กๆเต็มไปหมดเลย นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่แหละครับเพลี้ยตัวดำๆตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะฉีดให้ดูนะครับว่า หลังจากที่เราฉีดไปแล้วพรุ่งนี้จะมาดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันหายไหมหรือว่ามันเป็นยังไงบ้าง ที่เป็นที่เราผลิตขึ้น ก็คือยา ฆ่าแมลงนะครับเป็นเพลี้ยสีดำๆเนี่ยครับ นี่เยอะเลยนะครับ ผมจะฉีดไปดู นะครับ จะลองฉีดให้ ใส่ ตัวต้นถั่ว นะครับมันดำๆเนี่ย เต็มไปหมดเลย นะครับ เราจะลองฉีด ไปดูนะครับ เห็นไหมครับเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะฉีดให้ดูเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะใส่สัก2 ฝาครับ ใส่นิดนึงเพิ่มไปเยอะๆหน่อยครับ สุดยอดเลยครับ แล้วก็ฉีดกัน เขย่านิดนึง เดี๋ยวเราก็ไปฉีดกันครับ เดี๋ยวผมฉีดเสร็จเลยนะครับ เนี่ย โอเค นี่ก็เป็นฉีดนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ฉีดทั้งหมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงครับ ครับหลังจากเมื่อวานนี้เรา ฉีดนะครับฉีดยาฆ่าแมลงที่เป็นสูตรที่ทำขึ้นมานะครับ วันนี้ก็ตอนเช้าก็มาดู นะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับไม่มี มันก็จะ ตายเลยเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟเพลี้ยตัวดำๆเล็กๆนะครับ นี่ ปกติมันก็จะจับอยู่ตามนี้ก็มีบ้างแต่ว่า ดูแล้วนี่ก็ มันก็จะตายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู มันจะเป็นดีขึ้นนะครับ สังเกตดูแล้วก็ นี่ครับ ดูที่มือก็จะเป็นเนี่ยมันก็จะมี เนี่ย ไม่มีนะครับ แสดงว่าที่เราทำน้ำยา ที่เป็นยาฆ่าแมลง ที่เรามาฉีดก็ใช้ได้เลยนะครับก็ไปทำกันนะครับ เวลาเรามาฉีดก็ ฉีดได้เลยครับ เนี่ยที่ผมฉีดเมื่อวานนี้ ดูนะครับที่มือ มันก็จะเหี่ยวไปเลยนะครับ ตายไปละ นี่นะครับ เป็นไง นะ นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ก็ ยากำจัดแมลงที่ทำขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็เราก็ไปทำกัน นะครับใครอยากทำใครที่มีปัญหาเรื่องเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟ นะครับ ที่อยู่ในสวนผักเรา นะครับอยู่ในสวนถั่วผักยาวนะครับ หรือว่าเกิดปัญหาที่มีเพลี้ยต่างๆ ก็ใช้ลองใช้ดูนะครับส่วน ยาที่ทำขึ้นมา เราก็ไปลองทำดูนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ 100% ครับ ในการ กำจัด แมลงเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟ นะครับ วันนี้คือเนี่ยจุดนี้สร้างรายได้ไม่สิ้นสุดก็ มาให้ดูว่าหลังจากที่ฉีดพ่นเมื่อวานนี้ นะครับ ผลเป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับ มันก็ ตายแน่นอนครับ สังเกตดูแล้ว แล้วก็ ถ้า ยังไม่ตาย ก็จะมีส่วนที่หลงเหลืออยู่บ้างนิดหน่อยก็ฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันครับ วันนี้ก็มาดูความคืบหน้า แล้วก็ดูว่าเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟเราตายหลังจากที่เราฉีดเมื่อวานนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ